สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับซีนนะคะ จากเพจประกันความสุขนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประกันโควิดกันนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงนะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ กับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้คือประกันโควิดคือยอดฮิตมากๆนะคะ หลายคนก็มีความสงสัยว่ามันเคลมได้จริงหรือเปล่า มันมีความยุ่งยากในการเคลมจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ซีนก็จะมาตอบข้อสงสัยตรงนั้นนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ด้วยคลิปนี้บอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์มากๆกับทุกคนเลย นะคะ เป็นประโยชน์มากๆกับทุกคนเลยนะคะ หลายคนมีคำถามมีข้อสงสัยนะคะ ทั้งคนที่ซื้อประกันไปแล้วและคนที่กำลังตัดสินใจซื้อประกันโควิดนะคะ ว่ามันสามารถเบิกเคลมได้หรือเปล่า นะคะ เบิกเคลมได้อย่างไรนะคะ วันนี้ซีนก็มาไขข้อสงสัยนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ก็ส่งสัญญาณให้ซีนนิดนึงนะซีนจะได้รู้ว่า ใครเข้ามาดูเราบ้างนะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามได้ นะคะ วันนี้ซีนจะแยกเป็น2หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกอย่างที่ทุกคนทราบเลยคือว่าประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ เขาจ่ายให้เราอย่างไร นะคะ กับประกันโควิดแบบจ่ายค่ารักษาเขาจ่ายให้เราอย่างไร นะคะ ประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบนะคะ ไม่ยากนะคะ คือชื่อก็บอกอยู่แล้วตรวจเจอนะคะ เขาจ่ายให้เรากรมธรรม์จบคือกรมธรรม์เสร็จสิ้นแล้ว แต่หลายคนสงสัยว่า ถ้าตรวจเจอโควิดแล้วสามารถเบิกเงินกับบริษัทประกันได้เลยหรือเปล่า ใครสงสัยข้อนี้บ้าง ใครสงสัยข้อนี้ว่าซื้อประกันแบบตรวจ เจอจ่ายจบเนี่ย เราสามารถได้รับเงินจากบริษัทประกันได้ทันทีเลยหรือเปล่าตอนที่เราตรวจแล้วพบเชื้อ วันนี้ซีนก็มีคำตอบนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อแบบประกันแบบ ตรวจเจอจ่ายจบไว้นะคะ หลักการเคลมนะคะมีอยู่ว่า คุณตรวจเจอ คุณตรวจเจอก็จริงนะคะผลออกมาและผลเป็นบวกคุณพบเชื้อโควิดนะคะคุณยังไม่สามารถเบิกค่า รักษาหรือเบิกค่าสินไหมจากกรมธรรม์ตัวนั้นได้นะคะคุณต้องมีการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลก่อน สำคัญนะสำคัญนะหลายคนบอกเจอจ่ายจบเฮ้ยตรวจเจอปุ๊บอีกวันรุ่งขึ้นไปเบิกเคลมกับบริษัทประกันได้หรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ นะคะคุณต้องมีการรักษาจนครบระยะเวลาที่คุณหมอนะคะหรือทางโรงพยาบาลเนี่ยระบุไว้ให้คุณรักษา นะคะหลังจากนั้นเมื่อคุณรักษาตัวครบบางโรงพยาบาลนะคะ10วันบางโรงพยาบาล14วันเมื่อคุณรักษาเสร็จครบแล้วเนี่ยว่าคุณสามารถกักตัวรักษาเสร็จแล้วนะคะจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมอให้คุณจะออกจากโรงพยาบาล นะคะหมอนะคะจะเขียนใบเคลมให้คุณอย่างแรกจดเลยนะคะอย่างที่หนึ่งคือใบเคลมประกันของบริษัทนั้นๆสมมุติคุณซื้อทิพยะ ซื้อสินมั่นคงซื้อวิริยะไว้หรือซื้อกรุงเทพประกันภัยไว้หรือไทยประกันภัยไว้เนี่ยเขาคุณหมอจะต้องเขียนใบเคลมของบริษัทนั้นๆไว้นะคะหนึ่งแล้วนะหนึ่งคือหมอต้องเขียนใบเคลมให้คุณแล้วหนึ่ง นะคะสำหรับประกันแบบตรวจเจอและจ่ายแล้วจบนะสองคือใบรับรองแพทย์ นะคะสองคือใบรับรองแพทย์คือคุณหมอต้องเขียนให้ นะคะคุณหมอต้องเขียนให้คุณมานะคะสามคือใบเสร็จ นะคะสามคือใบเสร็จใบเสร็จที่โรงพยาบาลออก ให้กับคุณนะคะ สี่นะคะก็คือประวัติการรักษา นะคะประวัติการรักษาคือทางบริษัทประกันต้องดูว่าคุณหมอมีการรักษาอะไรคุณไปบ้างรักษาโดยวิธีการไหน นะคะสอดคล้องกับเงินที่จะมาเบิกเคลมหรือเปล่า นะคะซึ่ง4อย่างนี้นะคะคุณต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะถึงจะทำเบิก ได้หลังจากที่พักรักษาตัวเสร็จนะคะทวนอีกทีนะคะประกันแบบ ตรวจเจอจ่ายจบนะคะจะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อคุณรักษาพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเอกสารมี4อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกคือใบเคลมของบริษัทนั้นๆที่หมอต้องเขียนให้ นะคะอย่างที่2ก็คือใบรับรองแพทย์นะคะส่วนอย่างที่3นะคะก็คือใบเสร็จหรือใบเสร็จรับเงินหรือค่ารักษา ต่างๆนะคะ4คือประวัติการรักษาของคุณนะคะและคุณก็เอามาเบิกกับประกัน นะคะแล้วคุณก็เอามาเบิกกับประกัน ได้ นะคะ จบไปแล้วกับประกันแบบเจอจ่ายจบคือง่ายมากประกันแบบเจอจ่ายจบคือ คือไม่ยุ่งยากนะคะถ้าคุณเตรียมเอกสารครบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวซีนขออนุญาตแชร์ไปกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่มีความสนใจเรื่องประกัน นะคะมีความสนใจเรื่องประกันเนาะ หัวข้อนี้ มีใครสงสัยหรืออยากสอบถามไหมคะมีใครสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมไหมว่า เอ้ยตรวจเจอจ่ายจบเนี่ยมันเบิกเคลมอย่างไรมันเบิกเคลมได้จริงหรอตีนก็บอกได้เลยนะคะว่าเบิกเคลมได้จริงค่ะแต่ว่าก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าคุณต้องรักษาตัวเสร็จก่อน แล้วเมื่อรักษาตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีเอกสาร4อย่างที่จะมาทำเรื่องเคลมอย่างที่ซีนได้พูดไป นะคะต่อมานะคะต่อมานะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อนๆก็แชร์ด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะพอช่วงนี้ฮิตมากโควิดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบ จ่ายค่ารักษา แบบจ่ายค่ารักษามีเสน่ห์อย่างไรนะคะแบบจ่ายค่ารักษานะคะมี2แบบก็คือคุณต้องสำรองจ่ายไปก่อน นะคะกับแบบที่2คือคุณไม่ต้องสำรองจ่าย นะคะเดี๋ยวซีนจะมาพูดถึง นะคะกรณี นะคะกรณีที่นะคะไม่ต้องสำรองจ่ายกรณีที่เราซื้อประกันโควิดแบบจ่ายค่ารักษา เจอจ่ายจบจบไปแล้วนะเจอจ่ายจบจบไปแล้วนะคะต่อไปก็คือการเคลมแบบที่ทุกคนซื้อค่ารักษาไว้นะคะ แบบที่ทุกคนซื้อค่ารักษาไว้เขาก็จะมี2แบบเช่นเดียวกันแบบแรกคือไม่ต้องสำรองจ่าย แบบที่2คือต้องสำรองจ่ายไปก่อนเดี๋ยวซีนจะมาพูดถึงแบบที่1ก่อนแบบที่1นะคะคือแบบที่ ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะสำหรับใครที่ซื้อไว้นะเกี่ยวกับประกันโควิดแบบค่ารักษานะคะ แบบหนึ่งเลยคือ ไม่ต้องสำรองค่ารักษาพยาบาลนะคะแต่จะมีเงื่อนไขดังนี้นะคะสิ่งแรกนะคะสำหรับประกันโควิดแบบจ่ายค่ารักษาพยาบาลแต่คุณไม่อยากสำรองจ่ายสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องตรวจสอบว่านะคะโรงพยาบาลที่คุณจะเข้ารักษาค่ะ นะโรงพยาบาลที่คุณจะเข้ารักษาเนี่ยอยู่ในเครือบริษัทประกันที่เราซื้อไว้หรือเปล่า นะข้อแรกนะสำรวจเลยว่าโรงพยาบาลที่คุณจะรักษาค่ะ อยู่ในเครือข่ายบริษัทประกันที่คุณซื้อไว้หรือเปล่า อย่าลืมนะอย่าลืมนะข้อแรกคือคุณต้องเช็คก่อนนะคะว่า เฮ้ยโรงพยาบาลที่คุณเข้าไปเนี่ยเขามีเครือข่ายบริษัทประกันที่เราใช้งานอยู่หรือเปล่าให้โรงพยาบาลนั้นนะเช็คให้ว่าเรามีบัตรกรมธรรม์ของบริษัทประกันนี้ให้เขาเช็คให้ว่าอยู่ในเครือหรือเปล่า นะคะ หากนะคะ หากโรงพยาบาลนั้นอยู่ในเครือของบริษัทประกันที่คุณซื้อไว้ นะคะ อยู่ในเครือบริษัทประกันที่คุณซื้อไว้นะคะ คุณก็ไม่ต้องสำรองจ่าย ดีไหมดีไหมดีไหม ดีไหมว้าวไหม ถ้าอยู่ในเครือคุณไม่ต้องสำรองจ่าย นะคะ เมื่อคุณเข้ารักษาตัว แต่คุณต้องแสดงหลักฐาน นะคะ หลักฐานที่ต้องแสดงก็คือสำเนากรมธรรม์โควิด หรือ e-file ที่บริษัทส่งให้คุณทางอีเมล นะคะ คุณต้องแสดงกรมธรรม์ตัวนี้ ให้กับบริษัทประกัน เอ้ย ให้กับโรงพยาบาลขอโทษทีค่ะ ให้กับโรงพยาบาลว่าคุณมีกรมธรรม์ตัวนี้นะ เพื่อที่จะให้เขารับคุณเข้ารักษา 2 คือสำเนาบัตรประชาชน นะคะ สำเนาบัตรประชาชน 2 อย่างนี้ที่คุณจะยื่นให้โรงพยาบาลที่อยู่ในเครือบริษัทประกัน หลังจากนั้น นะคะ โรงพยาบาล ก็จะดำเนินการประสานงานกับบริษัทประกันที่คุณซื้อไว้ นะคะ โรงพยาบาลจะประสานงานนะคะ เพื่อติดต่อประสานงานว่า เอ้ย คนไข้คนนี้นะคะทำประกันของคุณไว้จะเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล คุณสามารถเบิกเคลมได้หรือไม่ นะคะ เมื่อ โรงพยาบาลประสานงานกับบริษัทประกันแล้ว รับคุณเข้าเป็นผู้ป่วยในการดูแลในการรักษาแล้วนะคะ เมื่อคุณทำการรักษาไปรักษาไป แล้วเกิดวงเงินเกิน วงเงินเกินที่คุณซื้อไว้ บางคนซื้อไว้แค่ 50,000 บางคนซื้อไว้แค่ 100,000 แต่รักษาโควิดเกินอยู่แล้ว นะคะ อย่างเคสล่าสุดลูกค้าของ ทางเรานะคะ คุณฟ้าใสแสนดีเนาะลูกค้าของทาง AIA นะคะ ก็รักษาในโรงพยาบาล แต่คุณฟ้าใสเนี่ยจะใช้เป็นประกันสุขภาพในการรักษา เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็ 120,000 บวกบวก รักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ รักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะ ค่าใช้จ่าย 120,000นะคะ บวกบวก อันนี้คือประกันสุขภาพจ่ายให้หมด เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อประกันโควิดเนี่ยซีไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเพียงพอต่อค่ารักษาได้หรือเปล่า เพราะเงื่อนไขของแต่โรงพยาบาล ค่ารักษาของแต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่เรามีประกันสุขภาพเนี่ย จึงสำคัญกว่าประกันโควิดมากๆ มากๆเลยนะ เน้นย้ำเลยว่ามากๆนะคะเรามาดูสมมุติว่าค่ารักษาเกินประกันโควิด นะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะ แจ้งนะคะ ในวันที่เราจะออกจากโรงพยาบาลว่าเราจะมีค่ารักษาเพิ่มเติมอยู่ที่เท่าไหร่ นะคะ มีค่ารักษาเพิ่มเติมอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเคลมประกันโควิดแบบจ่ายค่ารักษาแบบที่เราไม่ต้องสำรองจ่าย คือเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือบริษัทประกัน นะคะ ต่อไป การเคลมประกันโควิดแบบที่2แบบจ่ายค่ารักษาแบบที่2คือแบบสำรองค่ารักษาพยาบาล นะคะทำไม เราต้องสำรองค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนะคะอาจเกิดมาจากโรงพยาบาลที่คุณจะเข้ารับการรักษาค่ะ เขาอยู่นอกเครือบริษัทประกันนึกออกไหมนึกออกไหม โรงพยาบาลที่คุณอยากจะรักษาเนี่ยอยู่นอกเครือบริษัทประกันนะคะ แต่นะคะคุณสามารถแจ้งโรงพยาบาลได้ เดี๋ยวซีนขอเลื่อนสไลด์ก่อนนะ แบบสุดท้ายเลยนะคือแบบต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะคือแบบต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะเห็นภาพชัดไหมคะ แบบต้องสำรองจ่ายไปก่อนอย่างที่บอกไปเลยว่าการที่เราต้องสำรองจ่ายไปก่อนก็เกิดจากการที่ เรานะคะไปรักษาโรงพยาบาลที่อยู่นอกเครือของบริษัทประกัน นะคะ ก็ให้แจ้งโรงพยาบาลนะคะเพื่อขอเอกสาร ประกอบการเรียกร้องสินไหม คือประกอบใบเคลมนั่นเองอย่างที่ซีนบอกไปคล้ายๆกับแบบตรวจเจอจ่ายจบนะให้โรงพยาบาลออกใบเคลมมาให้นะคะออกใบเคลมมาให้นะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณรักษาตัวเรียบร้อยและ14วันเรียบร้อยหรือบางคนมากกว่านั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะต้องเตรียมเอกสารสำคัญดังนี้นะคะคุณต้องเตรียมเอกสารสำคัญดังนี้นะคะ 1. แบบฟอร์มเรียกร้องสินไหม นะคะแบบฟอร์มเรียกร้องสินไหมของบริษัทประกันที่หมอต้องเขียนให้ นะคะ 2. ใบเสร็จรับเงินนะคะใบเสร็จที่คุณจ่ายไปแหละว่าคุณจ่ายค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ 3. นะคะ ประวัติการรักษา นะคะประวัติการรักษาใบรับรองแพทย์ต่างๆนะคะ 4 คือสำเนาบัตรประชาชน นะคะสำเนาบัตรประชาชน นะคะ5นะคะ5ก็คือสำเนาบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันภัยหรือเจ้าของกรมธรรม์นั่นเอง5ฉบับนี้ซีนจะทวนอีกรอบนึงนะคะกรณีที่เรารักษาตัวเสร็จแล้วแล้วเราต้องการมาเบิกเคลมนะคะเราต้องมีแบบฟอร์มเรียกร้องสินไหม นะคะ1และ2ใบเสร็จ รับเงินต้นฉบับนะคะต้นฉบับ นะคะ3นะคะใบประวัติการรักษาหรือใบรับรองแพทย์นะคะ4คือสำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัย นะคะ5คือสำเนาหน้าบัญชีนะคะหน้าบุ๊กแบงก์ของผู้เอาประกันภัย นะคะเมื่อเตรียมเอกสาร5อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ติดต่อยื่นเอกสารกับทางบริษัทประกันที่คุณซื้อ ประกันโควิดไว้นะคะประกันโควิดไว้ นะคะแล้วเมื่อคุณยื่นเอกสารไปแล้วหลังจากส่งเอกสารไปบริษัทประกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะระยะเวลาในการพิจารณาสินไหม นะคะอยู่ที่ประมาณ 15-30 วันนะคะอันนี้แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัท นะคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นทั้งหมดของการเคลมประกันโควิด นะคะก็จะมี ขั้นตอนนะคะดังนี้ที่ซีนบอกไปนะคะแต่ ประกันโควิดอะค่ะจริงๆแล้วอะมันรักษาได้เฉพาะการที่เราเป็นโควิดเท่านั้นนะคะแต่จะบอกว่าการที่เราเป็นโควิดแล้วเนี่ย เชื้อนะคะมันเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันไปทำลายกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายแล้วโดยเฉพาะปอด เพราะฉะนั้นหลังจากที่ปอดคุณได้รับ ความกระทบกระเทือนแล้วอะค่ะ ได้รับความเสียหายแล้วอะคุณจะซื้อประกันสุขภาพยากแหละเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็สามารถเบิกเคลมง่ายที่สุด โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายเลยนะคะก็คือประกันสุขภาพ ดารานักร้องคนดังหลายๆคนหลายคนสงสัยเฮ้ยทำไมเขาได้เข้าโรงพยาบาลดีๆได้เข้ารักษาโรงพยาบาลดีๆ ได้นอนห้องดีๆไม่ต้องไปนอน hospitel ก็คือรีสอร์ทหรือโรงแรมที่โรงพยาบาล จัดหาไว้สำรองหรือโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยหลายคนสงสัยเฮ้ยทำไมดาราได้อภิสิทธิ์อะไรจริงๆแล้วเขาไม่ได้อภิสิทธิ์ที่เป็นดาราค่ะ เขาได้อภิสิทธิ์ที่เขามีประกันสุขภาพ นะคะเขาได้อภิสิทธิ์ที่เขามีประกันสุขภาพเพราะทางโรงพยาบาลเนี่ยสามารถแฟกเคลมค่ารักษาได้เลย นะคะสามารถแฟกเคลมค่ารักษาได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าค่ารักษาจะเกิน นะคะส่วนประกันโควิดเนี่ยคุณต้องกังวลแล้วคุณซื้อไว้100,000เฮ้ยค่ารักษาจะเกินหรือเปล่าถ้าเกินจะทำยังไง นะคะแล้วก็อย่างที่ซีนบอกไปว่าการที่เราจะเคลมประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบหรือแบบต้องสำรองจ่ายต้องเป็นการที่เราจะ รักษาตัวเนี่ยต้องรักษาตัวเสร็จแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้นึกถึงใจเราว่าเราเป็นโรงพยาบาล สมมุติมีผู้ป่วยมาหาเฮ้ยเราก็ต้องดูแล้วเฮ้ยระหว่างคนที่มีประกันโควิดที่กว่าจะได้เงินน่ะ นะรออีก30วันแล้วถ้าผู้ป่วยไม่มีเงินสำรองจ่ายโรงพยาบาลจะได้รับค่ารักษาตรงนี้ไหม กับอีกคนที่ มีประกันสุขภาพ นะอีกคนที่มีประกันสุขภาพที่ โรงพยาบาลรู้อยู่แล้วว่าบริษัทจ่ายให้แน่นอน นะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงพยาบาลคุณจะเลือกรับผู้ป่วย แบบไหน นะให้นึกถึงใจเขาใจเราเนอะให้แบบว่าให้ลองคิดดูถ้าคุณเป็นโรงพยาบาลคุณจะเลือกรับผู้ป่วยแบบไหนก่อน นะคะอย่างที่บอกโรงพยาบาลเนี่ย การรักษาหรือหมอเนี่ยไม่สามารถเลือกรับผู้ป่วยได้แต่ การรักษาแต่ละโรงพยาบาลอ่ะเขามีค่าใช้จ่ายเขามีค่าเครื่องมือของแต่โรงพยาบาลก็ต่างกัน นะคะราคาของเครื่องมือก็ต่างกันการบริการก็ต่างกันเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลก็ต่างกัน นะคะซีนถึงเน้นย้ำว่าการที่เรามีประกันสุขภาพอะค่ะนอกจากรักษาโควิดได้แล้ว สามารถรักษาได้ทุกโรค แม้กระทั่งโรคร้ายแรงก็รักษาได้และที่สำคัญไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนคือเบิกเคลมได้เลยคือได้ชัวร์แน่นอน นะคะหลายคนดาราคนดังหลายๆคนที่ได้นอนโรงพยาบาลดีๆได้นอนห้องดีๆไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลสนามไม่ต้องไปนอน hospitel หรือโรงแรมรีสอร์ทที่โรงพยาบาลจัดหาให้สำรองเพราะเขามีประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะซีนก็มาตีแผ่ เรื่องประกันโควิดเนาะแล้วก็มาบอก ข้อดีข้อด้อยของแต่ละแบบประกันให้ดูแล้วนะแล้วก็ตรงนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจอย่างไรนะคะซีนคิดว่า ราคาถูกราคาแพงอะค่ะมันไม่ได้ดูตอนที่ซื้อว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม นะคะซีนคิดว่ามันต้องดูตอนที่ใช้อะค่ะว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม นะ สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อร่ม1คัน นะคะในวันที่ฝนไม่ตกคันละ200บาท คันละ200บาทคุณว่าแพงมากเลยคันละ200แต่ถ้าวันที่ฝนตกอะค่ะร่มคันละ200ของคุณนะคะ แล้วมันใช้กันฝน ให้คุณไม่เปียกให้คุณไม่เปียกไม่เสียหายไม่ได้รับผลกระทบจากฝนได้200บาทตรงนั้นน่ะซีนเชื่อว่ามันไม่แพงสำหรับคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะก่อนจะจบไลฟ์นี้นะคะ การที่เราซื้อประกันน่ะ คุ้มไม่คุ้มนะคะไม่ใช่ดูตอนที่เราซื้อให้ดูตอนที่เราใช้วันนี้นะคะก็ฝากเพจประกันความสุขไว้ด้วยเดี๋ยวซีนจะออกมาไลฟ์สดให้ความรู้นะคะกับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ค่ารักษาพยาบาลหรือค่ารักษาโควิดหรือประกันสุขภาพหรือโรคร้ายแรงต่างๆหรือแม้กระทั่งการออมเงินการวางแผนเกษียณนะคะก็จะรวมอยู่ในเพจประกันความสุขตรงนี้รวมความรู้ตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะด้วยนะคะวันนี้นะคะซีนก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ